เออ
ถูกใจถั่วซะงั้น
เออก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีถั่วนะเว้ย
ตัวอย่างเงี้ยมา
กลับบ้านได้ไหม
ได้
โอเค สั่งกลับบ้านเดี๋ยวเขาเทให้น้ำจิ้มมะนาวร้อนมาก อันนี้จริง
อันนี้เรียวเลยป่ะ
ตอนนี้ใบเฟิร์นกำลังจะมาพาทัวร์ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนของเอ่อสักกลินดาวร้ายนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงแม่
อุ้ย
ขอท่าคลิปก่อน
เนี่ยมาเลยเนี่ย
แล้วไม่เท
เป็นไงครับ เป็นไงก๋วยเตี๋ยว
ยังไม่ได้ชิมเลยเพิ่งสั่งไปแต่ว่าคนเยอะมากเลย
น่ากินไหม
ก็ยังไม่ได้ดูเลยว่าน่ากินไหมแต่อยากกินอันนั้นอ่ะใส่ปลาร้าแต่ว่าก็เอากลับบ้านได้ไหม
ได้
โอเคสั่งกลับบ้านเดี๋ยวเขาเทให้น้ำจิ้มมะนาว
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นครับใกล้ก่อน
โอ้เธอมือเขาลื่นเปิดเปิดเองเส้นมาม่าเอาอันนี้เส้นวุ้นเส้นใส่ทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็บะหมี่ใส่ทุกอย่างเหมือนกัน
แล้วเนี่ยไอตัวที่ยืนเนี่ยใส่ทุกอย่างป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบเฟิร์นนั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวตกลงไปนะคะ เส้นมันดูแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆนะเดี๋ยวชิมก่อน
หน่อยมาแล้วสับปะรด
ขอบคุณครับ นั่งลงค่ะ นั่งลง
อ้ำเหรอลูก ลูก
ใบเฟิร์นอ่ะ
เฟิร์น เฟิร์นนี่ไง
ใบเฟิร์น baby กินดีๆ เป็นไงยัดลงไหม
แล้วมันร้อน
เรียบร้อยครับ
นี่เรียบร้อยแล้วเหรอยังไม่หมดเลย
เรียบร้อยแล้ว กินหมดแล้วครับ
อืมอ่าอุ้ยมีถั่วด้วยเออ
ถูกใจถั่วซะงั้น
เออก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีถั่วนะเว้ย
ๆตัวอย่างเงี้ยใหม่ เพราะว่าเขาขายดี
นั่งกินนั่งกิน
พูดเลยอะ
คนเขาอุ่นไว้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่เขาทำทำใหม่
อ๋อ
เหมือนเพิ่งเสร็จใหม่
แต่ไก่มันเละดีนะตีนมันอะ
อืม ชอบดิ อืม เอาอะไรลูกเอาอะไร
รับตังทอยเถอะ
อ่
โอ้ต้องกินแบบนี้เอาตักกินเลย
ยัมมี่ไหม ยัมมี่ไหมลูก เฟิร์น
เปิดมองฟ้าได้ว่ามันยังมีป่ะ
ใบเฟิร์น เบาอีกแล้วมันชอบเบาแล้วหมูสะเต๊ะเป็นไงมั่งหมูสะเต๊ะ
ยังไม่ได้ชิม
ชุดใหญ่ร้อยยี่
กี่ไม้
ไม่รู้ไม่ได้นับ
สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหกไม้
ตกไม้เกือบสิบบาท
อืมถ่ายเข้าไปแบบ
หืม
ถ่ายเข้าไปแบบใกล้ๆ ตอนจิ้มอ้าวไม่เป็นตากล้องมืออาชีพเลย นี่ อืม
เป็นไง
ร้อนมาก อันนี้จริง
อันนี้เรียวเลยป่ะ
เออจริงร้อนจริงแต่ว่า
เป็นไง
ยังไม่ได้รส เดี๋ยวอีกสักรอบนึงน้ำจิ้มเขาจะออกรสแบบ
อืม
หวาน
เผ็ดไหม
หวานเลยอะไม่เผ็ดหวานโดด พอกลืนลงไปสักพักจะมีความมัน
เหรอ
ของถั่ว แต่ไม่มีรสอื่นเลยนะมีแต่รสหวาน
พอใหม่ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ
อ่ะทอดมันเลยฟ้าทอดมัน
ค่ะ
แต่ดูกลิ่นแล้ว
เป็นไง
ไม่น่าจะแท้นะ
เป็นไง นึกนานอีก ยัมมี่เปล่า
อันนี้ไหม
ยัมมี่เปล่า
มีความรู้สึกว่าหวานอย่างเดียวอะใช่ไหม
ยัมมี่ไหมไม่ยัมมี่เหรอ
ไม่ยำมี่
ไม่ยัมมี่
อันนี้ทอดมันนะ
มันปลากาย
ยัมมี่เปล่า
ร้อน ร้อน อาการนี้ร้อน
อร่อย
บางไปหน่อย
หมายถึง
ปลากายอ่ะ มันต้องชิ้นหนาๆนี่มันปิ้นแบบบาง
โอ้ อืม
ไอเฟิร์นเนี่ยยัมมี่อยู่คนเดียว เฟิร์นยัมมี่ไหมลูก เฟิร์นไปเฟิร์น
เนาะบูเนาะ
เฟิร์น
มันบางหน่อย
เดี๋ยวชิมชิมน้ำเขาเรียกอ่ะ อันนี้เมี่ยงคำนะคะเดี๋ยวลองลองลองรีวิวอันนี้คือกินได้เลยเหรอไม่ไม่ต้อง
กินได้
ได้
ปรุงอะไรใช่ไหม
เลยเนี่ยเขาทำสำเร็จ
ได้
อ๋อเขาสำเร็จแล้วนะ
แล้ว กินได้ว่ายัมมีไหม
ว่าไง
อืม
อืม
ไม่น่า
นิ้วโป้งเลย
ไม่ทำได้ไง
ใช่อันนี้อร่อยแล้วรสชาติดีแล้ว
อร่อยไหมยัมมี่ไหมเฟิร์น เฟิร์น
ว่าด้วยเรื่องรสชาติก็โอเคอะอร่อยอะ
ใบเฟิร์น
หายหายไก่หน่อยแฟนพันธุ์แท้มันนี่แฟนพันธุ์แท้ไก่
ไก่ร้องไงกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยมันชี้ห้าเก้าศูนย์ไหม
เอาอีกแล้ว อะไรก็ไปเล่ไปหมด
ชี้ไม่เห็นแล้วว่า
ไปไหนคะ